สวัสดีค่ะวันนี้เรามีเรื่องราวของความเชื่อมาฝากกันค่ะ มีรถควรรู้ไว้ วิธีไหว้แม่ย่านางรถอย่างถูกวิธี พร้อมคำถวายของไหว้ช่วยเสริมบารมีโชคลาภ อย่างที่เรารู้กันว่าสำหรับคนไทยนั้นความเชื่อ เป็นสิ่งที่อยู่คู่กันมาตั้งแต่อดีตกาล เรามักกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอ และแน่นอนสำหรับคนที่มีรถไม่ว่าจะเป็นรถมือหนึ่งหรือรถมือสอง ก็จะเคารพบูชาแม่ย่านางรถ ซึ่งเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองปกป้องให้ผู้ขับขี่รถปลอดภัยจากอันตรายที่จะเข้ามากล้ำกลาย และยังเชื่อกันอีกว่าท่านสถิตอยู่ในยานพาหนะทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นรถ เรือ เครื่องบิน รถไฟ รถทัวร์ รถโดยสารเป็นต้น สำหรับเรื่องแม่ย่านาง เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล อาจจะมีบางท่านเชื่อ และบางท่านไม่เชื่อก็ได้ แล้วแต่ท่าน สำหรับคนที่เชื่อและไม่รู้ว่า วิธีไหว้แม่ย่านางที่ทำอยู่นั้นถูกต้องหรือไม่ และวันนี้ทางช่องของเราจึงได้รวบรวมสิ่งของที่ต้องเตรียม เพื่อบูชาแม่ย่านาง และคำไหว้คำลามาฝากกันค่ะ จะมีวิธีการอย่างไรบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ สิ่งของที่ต้องเตรียมสำหรับไหว้แม่ย่านางรถมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ผลไม้ห้าอย่าง โดยเอากล้วยน้ำว้าสุกสองหวี และผลไม้อย่างอื่นๆอีกสี่อย่าง สอง ข้าวหนึ่งถ้วย สาม น้ำหนึ่งแก้ว สี่ หมากพลู ยาเส้นสีฟันสามคำ ห้า ยาสูบสามมวน ส่วนวันและเวลาที่ควรไหว้ โดยตามธรรมเนียมแต่โบราณนั้น เป็นวันปีใหม่ไทย หรือก็คือช่วงสงกรานต์ แต่ก็แล้วแต่จะประยุกต์เอา เดือนไหนก็ได้หากเป็นรถใหญ่รถทัวร์ การงานการเงินดี อาจต้องไหว้ปีละสองครั้ง รถยนต์ก็ปกติปีละครั้ง เวลาเช้าจัดโต๊ะที่หน้ารถ สตาร์ทเครื่องยนต์บีบแตรสามที เพื่อเอาฤกษ์เอาชัย และจุดธูปเก้าดอก บอกถวายเฉพาะแม่ย่านางรถอย่างเดียวเท่านั้น หมายเหตุ มีความเชื่อว่าการไหว้แม่ย่านาง ห้ามไหว้ด้วยของคาว เช่น พวกหัวหมูไก่เป็นต้น เพราะท่านไม่รับ คำถวายของไหว้แม่ย่านางรถ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินนางวัตถุทานัง อาสวะ ขยาวะหังโหตุ ทุติยัมปิ สุทินนางวัตถุทานัง อาสวะ ขยาวะหังโหตุ ตติยัม สุทินนางวัตถุทานัง อาสวะ ขยาวะหังโหตุ ลูกขอถวายสิ่งของเหล่านี้แก่แม่ย่านางรถ ขอท่านจงรับสิ่งของเหล่านี้เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ลูกทั้งหลายเถิดสาธุ ตอนนี้เราก็พูดในสิ่งที่ดีๆมีโชคร่ำรวยทำมาค้าขายให้เงินทองไหลมาเทมาจึงเกิดแก่เราจากนั้นจุดยาสูบสามมวนให้เจ้าที่ด้วยและรอจนธูปดับและจึงมากล่าวคำลา คำลาของไหว้แม่ย่านางรถ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังลาธัมมังลาสังฆังลา ข้าพเจ้าขอลาสิ่งของเหล่านี้เพื่อให้เป็นทานต่อไปเป็นยารักษาโรคอย่าให้เกิดโทษเลย นาเสสังมังคลายาจามะ หลังจากไหว้เสร็จแล้วเวลาเดินทางไปไหนมาไหน ให้มีสติตลอดเวลาด้วยค่ะถึงแม้จะไหว้แม่ย่านางให้มาคุ้มครองแล้วเราก็ต้องอย่าประมาทขับรถอย่างมีสติมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมเดินทางอย่าใจร้อนเชื่อว่าแม่ย่านางท่านจะประทานพรโชคลาภมาให้ไม่ขาดแน่นอนค่ะ หมายเหตุทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะเอาไว้